สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
สวัสดีครับกันดั้ม Star Hunter ครับ
สวัสดีครับผมโฟน Lace Up Star Hunter ครับผม
สวัสดีครับผมฟิล Star Hunter ครับ
สวัสดีครับฟงครับ Star Hunter ครับ
ทั้งสี่คนได้มาจากเวทีร้านไอคอนหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับพวกเรา
เป็นยังไงบ้างตอนที่ไปแข่ง
ก็ฟิล
ตื่นเต้นอยู่
ฟิลเหรอก็ตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าแบบมันได้ท้าทายตัวเอง มันเป็นรายการแรกของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ฟิลเลยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็สนุกมากครับเหมือนได้ไปเจอเพื่อน แล้วก็ได้ไปทำอะไรที่แบบว่าเหมือนใช่ประสบการณ์
ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ
เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วย
ใหม่ๆ ใช่ครับ
เรียกคนอื่นๆเหรอคะเป็นยังไงบ้าง
อ่าแต่พี่ฟงอ่ะ
ก็
ฟงก็เป็นคนที่แบบเพิ่งเข้ามาเต้นเข้ามาร้องใหม่เลยก็ค่อนข้างที่จะได้อะไรเยอะนะครับในเรื่องของทักษะการเต้นทางการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาเจอสังคมใหม่ๆด้วยก็ สนุกดีครับชอบ
ครับ
ไม่ค่ะ
ครับก็สำหรับเราก็รู้สึกสนุกเหมือนกับเพื่อนๆเลยเพราะว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ก็ได้แบบเห็นวงการ T-Pop กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่
แล้วก็พวกเราก็เหมือนแบบได้กลับมา run วงการด้วย ก็ได้ทำแบบตามความฝันของทุกคนด้วยครับสนุกมากๆ
ใช่
ครับสนุกมากเลยครับไปครับพี่โฟน
สนุก
ครับผมก็สำหรับโฟนก็ มันเหมือนแบบว่ากลับมาจุดไฟในตัวอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าปกติก็เป็นคนที่ชอบดนตรีชอบในการทำเพลงอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสแบบว่าที่เข้ามาบ่อยๆแต่ว่าพอมีรายการเนี้ยมันก็เหมือน กลับเข้ามาจุดไฟในตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นอะไรใหม่ๆที่แบบท้าทายในชีวิตมากๆครับก็รู้สึกสนุกเหมือนทุกๆคนครับแล้วก็ท้าทาย อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่าพวกเราแบบเต็มที่กันมากๆเลยครับ
ใช
อ่ะขอ่ถามโทษหน่อยอย่างในรายการอ่ะได้มีปัญหาได้มีอุบัติเหตุอย่างไหลหลุดอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ในรายการก็มีอยู่เพลงหนึ่งนะครับโชว์หนึ่งที่ผมเกิดอุบัติเหตุไหล่หลุดกลางโชว์ก็ มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าคือปกติเนี่ยโฟนก็มีปัญหากับไหล่อยู่แล้วแต่ว่าตั้งแต่ก่อนเข้ารายการก็ไปปรึกษาคุณหมอส่วนตัวไปแล้วว่าแบบว่าควรทำอะไรยังไงแต่ว่ามันไม่หลุดมานานแล้วครับแต่ว่ามันดันบังเอิญมันหลุดว่าเต็มที่ไปหน่อยเนาะ
เอาเต็มที่ไปหน่อย <laughs> เต้นแรงเต้นแรง
แต่ว่าตอน นี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าหาคุณหมออยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังรักษาอยู่เรื่อยๆเพราะว่ายังอยากเต้นอยากร้องอยู่อะเนาะก็ต้องรักษาตัวต่อไปครับผม
ใช่ ใช่แล้วครับ
อย่างแต่ละคนก่อนที่จะมาเข้ารายการหรือมาอยู่ที่ Star Hunter เคยมีประสบการณ์ในการเรียนร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนไหม
ฟิลก่อนแล้วกันนะครับฟิลคือไม่เคยเรียนหรือร้องอะไรเลยครับไม่เคยเรียนร้องเรียนเต้นเลยครับก็คือแบบว่าเราดูจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ฝึกฝนจากเพื่อนแล้วก็ฟังคุณแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบว่าเริ่มชอบกับการทำตรงนี้แล้วก็เลยแบบเราอยากที่จะแบบว่าทำเหมือนเขาเหมือนศิลปินเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้แบบว่าลองก้าวเข้ามาในวงการดูครับอ่ะพี่ฟง
อย่างของฟงก็จริงๆดูตาม YouTube นะแล้วก็แบบเรียนด้วยตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสให้คุณแม่ส่งไปเรียนร้องเพลงบ้างนิดหน่อยแต่ด้านการเต้นนี่ขอบอกเลยว่ายังไม่ค่อยได้บางทีให้น้องน้องในค่ายก็สอนด้วย อ่า
เรียกว่าเป็น
ครับผม
ประมาณ
ศูนย์กันมาเลยทีเดียว
เป็นศูนย์กันหลายคนอยู่ครับ
ใช่ เป็นศูนย์เลย
กันนะ
ก็สำหรับกันก็ชอบเต้นชอบร้องอยู่แล้วนะครับก็
หันไม่
หาเวทีเหมือนกันว่าแบบให้แบบหาเวทีเพื่อจะได้แบบไปแสดงความสามารถของเรา ก็มีเรียนมีร้องมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว
อ่าพี่โฟน
ส่วนของโฟนก็ก่อนหน้านี้ตัวโฟนก็ฝึกร้องฝึกเต้นอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วครับตอนที่ไปเรียนต่อก็มีได้เรียนร้องเรียนเต้นมาพอสมควรก็ถือว่าได้ใช้สิ่งที่สั่งสมมาสักทีครับผม
อย่างโฟนได้ไปเรียนที่เกาหลีได้เอาประสบการณ์อะไรมาแชร์กับเพื่อนๆไหมคะ
ก็คงจะเป็น ประสบการณ์ด้านการแบบว่าการฝึกฝนแล้วก็ความอดทนนะครับในการฝึกเพราะว่าในรายการมันก็ค่อนข้างฝึกหนักเนาะฝึกหนักมากๆเลยเทียบกับแบบว่าหลายๆกระบวนการฝึกนี่พวกเราฝึกทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่ ฝึกหนักมาก ใช่ครับ
ถึงค่ำตลอดซึ่งแบบว่าก็มาแชร์เรื่องการแบบว่า ประสบการณ์การฝึกรวมถึงเทคนิคบางเทคนิคที่แบบว่า
ผมเล่นบนเวที
ใช่ผมรู้ส่วนตัวก็เอามาแชร์กับน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเงี้ยแหละครับผม
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทั้งสี่คนมาอยู่ในบ้าน Star Hunter มีพี่ๆคนไหนเป็นไอดอลในดวงใจของเราไหมใน Star Hunter
ฟิลคือฟิลติดตามซีรีส์ของค่ายนี้มานานแล้วครับแล้วก็เคยฟังเพลง SB5 ฟังเพลงของพี่ๆ SB5 ครับแล้วก็แบบว่าชอบพี่บาสมากๆแล้วก็ชอบพี่คอปเตอร์ด้วยใช่ครับผมก็เลยติดตามแล้วก็มีวันหนึ่งเขาทาบถามมาทางมหาลัยใช่ครับแล้วก็ฟิลเลยได้มีโอกาสมาอ แล้วก็มหาลัยส่งมาอกับทาง Star Hunter ครับผมครับ
โฟน
พี่ฟง
ก็สำหรับฟงนะครับก็ชอบพี่คิมกับพี่คอปนะครับก็รู้สึกว่าสองคนนี้เขามีความเป็นคู่จิ้นที่แบบน่ารักดีอะชอบนะ
ใช่ใช่
ผม
ก้านดำ
ส่วนการดำชอบพี่บาสครับเพราะว่าพี่บาสเป็นคนแบบร้องเพลงเพอแล้วก็น่ารักมากๆครับ
ใช่
ก็ติดตามที่เขาเล่นซีรีส์จีนด้วย
ใช
แล้วก็มีผลงานต่างๆ
่
ก็ติดตามมาตลอดครับ
ไปพี่โฟน
ส่วนตัวผมก็ชอบคอปเตอร์ครับผมเพราะว่า เป็นคนที่แบบว่ามีลักษณะคล้ายกันหลายๆอย่างแบบว่าสไตล์การฟังเพลงรวมถึงแบบว่าการทำเพลงอะไรนะครับก็ค่อนข้างแบบว่าตรงกับ ความชอบของผมก็เลยชอบเป็นส่วนตัวครับผม
อ่ะงั้นให้ทั้งสี่คนช่วยขายจุดเด่นของตัวเองให้กับแฟนๆหน่อยสิว่าตัวเองจุดเด่นของตัวเองคืออะไร
ยากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะก็
อยาก
ยังจริงๆยังหาไม่เจอปะ หรือว่าไงดี
แบบว่าจุดเด่นประมาณ
ช่วยเดินแบบไหน
แบบอย่างโฟนเนี้ยชอบแรปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่ฟงขายก่อนเลย
อ๋อครับผม ก็ โอเคก็สำหรับจุดเด่นในตัวผมผมก็คงคิดว่าเป็นการแรปครับผมก็ สั้นๆละกันนะครับผม ในวันที่พบและเจอเราส่องและคิดไม่ต่างแค่มองตาเธอฉะนั้นก็รู้ว่าความในใจของเธอมันต่างเธอยังไม่รู้เธอคิดไม่พูดแต่การกระทำของเธอมันออกแต่อยากให้เธอได้รับได้รู้ว่าฉันนั้นมันไม่หล่อไม่ลวง
เยี่ยม
ยาวอยู่นะ
อ่า
ยาวอยู่ แต่ว่า
เพื่อนๆต่อไปยากแล้วทีนี้
ทำไมเธอเริ่มยากอ่ะ
ใกล้ เออเริ่มมาขนาดนี้เล่น ก็สำหรับฟิลนะครับคงเป็นเรื่องการเต้นครับผมเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบการใช้ร่างกายครับผมก็อย่างเช่นพวก wave อะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับผม
ของฟงลักษณะเด่นคิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่ทุ้มแล้วก็แบบเสียงโทนต่ำที่แบบฟังสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรขอ sample หน่อยสิ
สั้นๆสั้น
สั้นๆสั้นๆ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
เออเออประมาณนี้
ประมาณนี้ดีกว่าเออ
ครับกันดั้ม
กันดั้มคนสุดท้ายหนักเลย
ส่วนกันดั้มก็เป็นพวกการใช้สายตาพวก inner มากกว่าครับว่าจะ
อ่
อ่ะ
แบบเด่น
า
สมมติเป็นมองมองคนละกันมองแบบ
เออ
เนี่ย
ใช้สายตาเป็นจุดเด่น
โอเคค่ะงั้นขอบคุณทั้งสี่คนมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ